ข่าวดี กระทรวงแรงงานปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วงเงินสูงสุดไม่เกินล้าน เป็นเรื่องที่ควรต้องรู้นะคะสำหรับชาวแรงงาน เมื่อกระทรวงแรงงานปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พัฒนาทักษะแรงงานทั้งนี้ จากกรณีที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยโครงการปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วงเงิน สามสิบ ล้านบาท จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานต่อเนื่อง ให้ผู้ประกอบการใช้เป็นทุนในการฝึกอบรม พัฒนาทักษะหรือทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของลูกจ้าง วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ผู้สนใจสามารถยื่นกู้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สพร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สนพ ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ ผู้มีสิทธิ์กู้ยืมได้แก่ หนึ่ง ผู้ดำเนินการฝึก สอง ผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาม ผู้ประกอบกิจการ คุณสมบัติเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทย ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นลูกหนี้ของกองทุน ประโยชน์ที่ได้รับจากการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการฝึกอบรมลูกจ้างของตน สามารถนำไปยกเว้นภาษีเงินได้ร้อยละร้อย สอง จำนวนลูกจ้างที่ได้รับการฝึกอบรม หรือผ่านทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน นำไปยื่นประเมินเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ลูกจ้างได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือ เพิ่มผลิตภาพแรงงาน ลดต้นทุนการผลิต